ลูกสาวอ่ะพยายามฆ่าตัวตายตลอดเวลา แต่ว่าก็ยังไม่เสียชีวิตเขามีความทุกข์ใจมาก ไม่รู้ว่าลูกสาวเป็นอะไร แล้วลูกสาวเขาก็บอกว่าความคิดนั้นมันโผล่เข้ามาเอง อยากให้แม่อาร์ตช่วยหน่อยว่าจะทำยังไงนะคะ การที่เขาเป็นแบบนั้นแล้วเขาหาสาเหตุไม่ได้บางครั้งแม่อาร์ตมองว่ามันเป็นกรรมของเขาในอดีตชาติอะค่ะเขาอาจจะเคยไปทำกรรมมา หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ทำให้เขาอยู่ๆเขาก็นึกแต่อยากจะฆ่าตัวตายนะคะ เหมือนจะเป็นเด็กวัยรุ่นด้วยนะคะ แม่อาร์ตก็เลยมองว่าบางทีอ่ะมันเราอาจจะสร้างกรรมนั้นมา ก็ให้น้องอ่ะเขาใช้กรรมไปแต่เราก็พยายามประคองดูแลเขาเพื่อไม่ให้เขาทำสำเร็จนะคะ การที่ลูกนะคะของเรามีความคิดแบบนั้นน่ะแม่อาร์ตว่าจิตเขาอ่ะมันฟุ้งซ่านมันปรุงแต่งน่ะมันปรุงแต่งไปแล้วก็เหมือนเขาเรียกสร้างความอ่อนด้อยให้ตัวเองอยู่ตลอดเวลา คนฆ่าตัวตายแม่อาร์ตมองว่ามันจะเหวี่ยงนะคะเหวี่ยงทั้งคนคนมีจิตหดหู่ในบางครั้งดาวลงนะคะ ไม่มีความมั่นใจในตัวเอง ไม่เห็นคุณค่าตัวเอง บางครั้งก็ฟุ้งซ่านแบบอย่างหนักเลยอ่ะ แม่อาร์ตเดาว่าน่าจะเหวี่ยงไปเหวี่ยงมา คือตัวเองก็ไม่เคยมีภาวะนั้น แต่เข้าใจว่า มันคงไม่อยู่ในฐานของกาย คนที่เป็นแบบนั้นนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นไปได้ลองให้ลูกนะคะ มาฝึกการอยู่กับกาย กายคตาสติก็คือพยายามเห็นความคิดที่จะมันจะพาให้เราไปฆ่าตัวตาย หรือไปคิดอย่างอื่น ฟุ้งซ่านอย่างอื่น ให้ดึงมาอยู่กับอากัปกิริยาปัจจุบันขณะนั้นนะคะ ให้ดึงมาอยู่กับกาย พอเรามาอยู่กับกายได้ความเป็นอุเบกขามันจะเกิดขึ้นนะคะ มันจะไม่เหวี่ยงไปหาสุขหาทุกข์เนี่ยแบบเนี้ย อุเบกขาเนี่ยเป็นภาวะที่เบามากนะคะ ดีกว่าสุขแบบเทียบกันไม่ได้เลยนะคะ ลองให้เขาลองทำแบบนี้ดู แล้วก็ลองฝึกเขาให้หันมาสู่ธรรมะ ให้หันมาอยู่กับกายคตาสติให้มากนะคะ แล้วก็ ให้เขาพิจารณาเกิดดับไว้นะคะ การพิจารณาเกิดดับจะทำให้เราละสังโยชน์ละความยึดมั่นถือมั่น ความเป็นมานะตัวตน ความเป็นคนที่สูงกว่า ความเป็นคนที่เสมอกว่า หรือว่าแม้กระทั่งต่ำกว่าอย่างเงี้ยค่ะ เสมอกว่าจริงๆก็ไม่มีนะคะ เราไม่ได้เสมอกับใคร เพราะว่าจริงๆขันธ์ห้ามันไม่ใช่เรา เพราะฉะนั้นเสมอกว่าจึงไม่มีนะคะ ส่วนคุณแม่นะคะ แม่อาร์ตอยากจะให้กำลังใจ ให้คุณแม่อย่างมันลงมั่นเรื่องกรรม แล้วทำหน้าที่ของการเป็นแม่ให้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็ อะไรจะเกิดถ้าคุณแม่ทำถูกต้องครบถ้วนแล้วไม่เป็นไรนะคะ เราไม่สามารถไปแก้กรรมให้ใครได้นะคะ เราก็อยู่กับตัวเราทำอยู่กับกายเหมือนที่แม่อาร์ตบอกเนี่ยแหละค่ะ เหมือนที่สอนลูกเหมือนกันนะคะ ก็จะทำให้ความทุกข์ลดลงนะคะ